สวัสดีครับ ผม K bank proshop วันนี้ก็อยู่กับ HRV นะครับ โมเดล 2022 นะครับ ลูกค้านะฮะนำรถมาติดตั้งนะครับ เซ็นเซอร์นะฮะแจ้งเตือนมุมอับนะครับ หรือว่า BSM นะครับ ก็นี่นะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะมีโลโก้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ให้นะครับ ในกรณีที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มีรถเข้าใกล้นะครับ ก็จะเป็นไฟสีเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มีรถเข้าใกล้นะครับ ไฟก็จะเปลี่ยนจากสีเหลืองนะครับ เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มาด้านในรถนะครับ จะมีสวิตช์นะครับ เป็นโลโก้ BSM ให้นะครับ อันนี้สถานะทำงานอยู่ เดี๋ยวเรากดปิดนะครับ พอเรากดปิดปุ๊บนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เสียงก็จะหายไปนะครับ จะมีแต่สัญญาณไฟนะครับ ขึ้นมาเป็นสีแดงเมื่อมีรถเข้าใกล้นะครับ งานติดตั้งทั้งหมดนะครับ เป็นรูปแบบปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดสายนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ของเราก็ไม่ได้เจาะตัวถังนะครับ เป็นขาจับตรงรุ่นนะฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ